อ่านี่เป็นหนึ่งรอบ หนึ่งรอบทั้งหมด ยี่สิบนับของตัวเองนับของตัวเองนะครับนับของตัวเองทั้งหมดยี่สิบพร้อมแล้ว นับของตัวเอง ไปนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
อ่าตอมนับด้วยนับของตัวเองด้วย
สาม
อ้อมหลักนะครับอ้อมหลักด้วยมาอ้อมหลักด้วย
สี่
ลองกี่รอบแล้วนับด้วยนับเสียงดัง
ห้า
สี่ไป
หก หก
อ่าไม่ยินเสียงใครให้กลับไปเริ่มที่หนึ่งรอบใหม่
เจ็ด แปด เก้า
ออกเสียงช่วยกันทั้งหมดพร้อมคุณพี่
หนึ่ง
อ่ามาเหยียบมาข้างหน้าข้างหน้าหลังข้างหน้าเหยียบมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า พร้อมสิบทีนับเอง อ่าไปสปีดไปอ่ารอรอนี่รอ รอรอพร้อมอ่าเหยียบมาข้างหน้าหลังข้างหน้าหลังพร้อม อ่านี่เหยียบมาข้างหน้าเหยียบมาข้างหน้าพร้อมนะสิบทีเร็ว อ่า อ่าเร็วกว่านี้ขอเร็วกว่านี้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพร้อม อ่า รอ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  เหยียบไปเหยียบไปเร็วเหยียบไปเหยียบไปพร้อม อ่าสิบหรือยังสิบยังอ่าต่อไป โอลาพร้อมแล้ว อ่าไปไปครับ อ่าหนึ่ง อ่าสไลด์มาสไลด์มาให้เป็นสไลด์เป็นสไลด์ อ่าไอเดียไอเดียวิ่งเลย อ่า กับห้า อ่ากี่รอบกี่รอบ
ห้ารอบ
อ่าทีละคนขอดูทีละคนก่อนโอลาก่อนหนึ่งรอบพร้อมปึ๊บอ่าสไลด์ถูกไหมถูกไหมเป็นเส้นตรงไหม เป็นเส้นตรงไหมอ่าไอเดียมาพร้อมไป อ่าเป็นเส้นตรงเป็นเส้นตรงไอเดียครับปึ๊บ เป็นเทนมา อ่าเสียงด้วยเสียงด้วย มาต่อมา อ่าสไลด์ครับ อ่านี่ของมันนี่นะครับของมันนี่ข้างหน้า อ่าต่อไป ต่อไปไอเดียตัวอย่างไอเดียตัวอย่าง อ่าฟอยเท้าฟอยเท้าสิบโอตีเข้าฟอยเท้า
หนึ่ง
เอออ่า
สองสามสี่สี่ห้าห้า
อ่าไอเดียไอเดียขึ้นมาตัวอย่างหน่อยไอเดียขึ้นมาตัวอย่าง พร้อมอ่าทั้งหมดดูไอเดียทั้งหมดดูไอเดีย ไอเดีย อ่า สองสามสี่ห้ามา วิ่งมาโอเคทั้งหมดพร้อมไป ฮึบฮึบ สาม ห้าโอเค ทีนี้เข่าสูงกว่าเดิมชี้ขึ้นข้างบนอ่ะแล้วก้มลงไป ก้มลงไป อ่ะได้หรือยังโอเค ใครได้แล้วค้างไว้เลยค้างไว้ ค้างไว้ใครยังไม่ทำ อ่ะรอมาต้าก่อนมาต้าเข่าตึงมาต้าเข่าตึงโอเค ไอเดียก้มไปหันหน้า อ้าวยังไม่นับ หันหน้าทูน เซตเน็ตทัดยัก อีโก ยาเดินอ่ะทนหน่อยเร็วหกเยอะอ่ะเสร็จแล้วยังอยู่เซตทัด ยักอีโก ยาเดินอ่ะหกเยอะอ่ะค้างไว้นะค้างไว้มือจับเท้า จับเท้าจับก่อนเร็วจับพร้อมกัน อ่ะดึงขึ้น อ่าเข่าตึง เข่าตึงเข่าตึงเข่าตึงเข่าใครยังงออ่าเร็วรีบปรับ โอเคดีมากอ่าเหลือใคร อ่าต้องจับเท้าด้วยครับจับเท้าด้วย อ่าค้างไว้มาต้านั่งนั่งอ่าฮาน่า ทูนเซต เน็ต ทับยับอีโก ยาเดินอ่าหกเยอะโอเคดีมากเปลี่ยนข้างครับเปลี่ยนข้าง ชุนบี อ่าดีมากดีมากอ่าชุนบีนั่นนิ่งไว้อ่าฟังคำสั่งนะครับตั้งการภารกิจชุนบี เนี่ย อ่านิ่งเลยนิ่งเลย อ่าท่าแรกดูก่อนโค้ชจะสั่ง front kick นะครับช้าๆอ่าทำช้าๆดูยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้แล้วสะบัดแล้วกลับไปที่เดิม ยกเข่าสะบัดแล้วกลับไปที่เดิมโค้ชจะนับฮาน่าเตะเอี้ยงแล้วกลับมาทูนเอี้ยงแล้วกลับมาแค่นี้ อ่าง่ายๆง่ายๆการไปที่เดิม พร้อมฟังคำสั่งเตะข้างละสามทีถ้าดีถ้าดีนะครับฮาน่า อ่าโอเคดีมากทูน อ่าเอียช่วยกันเซ็ต อ่าโอเคเปลี่ยนการชุมบี้เอียตัวเปลี่ยนการฮาน่า อ่า ทูน อ่าใครยังไม่เอียเซ็ต โอเคเปลี่ยนการชุมบี้ อ่าท่าแรกผ่านต่อไปท่าสองอะไร สิบทีพร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้ามารอรอ พร้อมมาขึ้นมาขึ้นมา พร้อม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะอีกร รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพร้อมให้เร็วกว่าเดิมให้เร็วกว่าเดิม หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า อ่านี่เร็วกว่าเดิมรอพร้อมพร้อม อ่าโอเค เทนเทนตัวอย่างทู อ่า เซ็ต เปลี่ยนการชุมี ฮัลโหล อ่า ทู อ่าได้ไหมเซ็ต เปลี่ยนการชุมี อ่าขอดูสองท่านี้แถวสองนั่งลงแถวแรกหันหลัง แถวแรกหันหลัง แถวแรกเรียก อ่าเรียกตรงชุมี ออกเสียงช่วยกันนะมีสี่คนเนี่ยช่วยกัน ตั้งการ์ดให้ดีชุมี อ่า front kick ก่อนพนัก อ่าเตะตรงๆทู ตามองข้างหน้าเตะ เปลี่ยนการชุมี อ่าพนัก ทู เตะ เปลี่ยนการชุมี ต่อไป round kick นะ round kick พนัก เตะเฉียงด้วยเฉียงนิดนึง ทู เทนเทนสูงอีกเตะ อ่าถูกต้องเปลี่ยนการชุมี เป้าดูนะครับให้จับลักษณะนี้ อ่าแล้วคว่ำลงแบบนี้เลยเก่งเป้าไว้นะเก่งเป้าไว้ อ่านับหนึ่ง อ่าแล้วกลับไปยืนการ์ดเหมือนเดิมแบบนี้ยากไหมสอง อ่า สาม กลับไปยืนการ์ดเหมือนเดิม นะ อ่าดูขอดูหน่อยทั้งหมดลุก เอี้ยแล้วกลับมายืนการ์ดให้ได้ พร้อม สิบทีหนึ่ง เอาไปยังไม่ยังมีคนไม่เอี้ยไม่นับให้พร้อมหนึ่ง อ่าดี สอง แรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้ สาม อ่าใครยังไม่เอี้ยสี่ ยืนการ์ดได้หรือยังยืนการ์ดให้ได้ ห้า อ่ามาใต้เอี้ยด้วย หก อ่าดีขึ้นเจ็ด อ่าแรงกว่านี้แรงกว่านี้ แปด เก้า อ่ายืนการ์ดสุดท้ายสิบ อ่ายังไม่ต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยนการขึ้นไปหนึ่ง สอง อ่ายังเบาอยู่กลับไปเริ่มหนึ่งใหม่ หนึ่ง เตะเบาด้วยเสียงเบาด้วย เริ่มที่หนึ่งใหม่หนึ่ง อ่าช่วยกันออกเสียงเร็วสี่คนช่วยกันออกเสียงเอาใหม่หนึ่ง ดีมาก สอง ช่วยกันออกเสียงสาม แรงสี่ อ่าเตะแล้วพับด้วย ห้า อ่าดี อ่าใครยังไม่เอี้ยสี่ อ่าเตะเสร็จไปยืนการ์ดห้า หก แรงขึ้นเตะถูกแล้วแรงขึ้น ต่อไป เจ็ด อ่า ไอเดียเตะแรงๆแปด อ่าโอลาเตะแรงแปด ถูกต้อง เก้า สิบ เปลี่ยนการ์ดชุมมี่ พร้อมหรือยัง หนึ่ง อ่าเทนเทนคนเดียวหนึ่ง โอเคพร้อมทั้งหมดเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป็นตก แปด พับเข่าขึ้นมาอย่าลืมพับเข่า เริ่มไม่พับเข่าแล้วแปด อ่า เก้า สิบ โอเคอ่ายืดไป